มื้อเย็นที่สุพรรณทานข้าวต้มกุ้ยของร้านโกตีค่ะ ร้านโกตีนะคะ มีหลายอย่างนะตามที่ถ่ายรูปไปมื้อเย็นแล้วเดี๋ยวทานเสร็จก็กลับเข้ากรุงเทพแล้วค่ะ ดูป๊าป๊าทาน นะ อาหารข้าวต้มกุ้ยนะคะข้าวต้มกุ้ยมีผัดผักมีผัดหลายอย่างมีหมูสับหำเลียบนะทานกับข้าวก็ได้ข้าวต้มก็ได้นะลูกเอาดูหลานทานก่อนโอ้ยหิวไส้จะขาดอยู่แล้วโอ้โหหม่ำหิวไส้จะขาดอยู่แล้วดูหม่ำหม่ำหม่ำ อาหารเขาคือไก่